ช่วง Lady Good Luck
คุณหญิงเดี๋ยวเตียงเขาพังฮะ
อ้าว
ทำอะไรฮะ
ก็ต้องทดสอบหน่อยสิคะว่าเตียงเขาแข็งแรงพอหรือเปล่า
กลัวขาเตียงหักใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
ครับต้องบอกกันว่าเราเนี่ยเคยพูดคุยกันนะครับในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานเพื่อเสริมเรื่องงานให้รุ่งเรืองกันมาแล้ว
<laughs> ค่ะ ส่วนคราวนี้
เป็นเรื่องบนเตียง
โดยเฉพาะบุคคลที่แต่งงานแล้วสามีภรรยาเพราะว่าจะต้องใช้เตียงนอนร่วมกัน
ครับ ครับ
ค่ะยังไงคะ
หรือแม้กระทั่งคนโสดด้วยก็ได้
อ้าวเหรอคนโสดก็ดูได้เหรอคะแบบนี้
อ้าวใครที่โสดๆอยู่อยากจะมีคู่เนี่ยเดี๋ยวนี้จัดดีๆนะ
ตั้งใจฟังนะ
ตื่นเช้ามาปุ๊บเจอคู่เลยก่อนจะพูดถึงบนเตียงขอพูดถึงเรื่องใต้เตียงก่อนใครที่ชอบเก็บของไว้ใต้เตียงเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เลยนะครับใต้เตียงนี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ห้ามเอาของไปเก็บไว้
ต้องโปร่งโล่งตลอด
โปร่งโล่งตลอดคือถ้าเกิดเราเก็บของไว้ใต้เตียงเยอะๆเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจตลอดเวลาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในห้องนอนเนี่ยนะครับก็จะมีพื้นที่นะครับที่สำคัญอย่างเช่นในเรื่องของผ้าม่านหน้าต่าง
ค่ะ
นะครับการเลือกนะครับผ้าม่านมู่ลี่ในห้องนอนเนี่ยก็แนะนำนิดนึง
ต้องเป็นสีสันหรืออะไรยังไงคะ
สีเอาลักษณะของผ้าเลย
ค่ะ
คือบางบ้านเนี่ยไปเอามู่ลี่ที่เป็นแบบมู่ลี่ออฟฟิศก็เห็นไหม
อ๋อที่เป็นแบบพลาสติกอะไรอย่างนั้น
ม่านปรับแสง ที่มันแข็งๆอะไรเงี้ยนะครับมันทำให้มองไปแล้วรู้สึกว่าจิตใจดูแล้วมันขวางหูขวางตาการที่ห้องนอนเราเนี่ยนะครับมีหน้าต่างอยู่ในห้องนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ข้อสำคัญคือว่าอย่าเอาเตียงเนี่ยไป
อ๋อ อ๋อ
ชิดกับบริเวณหน้าต่างมากเกินไป
ไม่ใช่แบบดันเข้าไปเพื่อที่จะได้พื้นที่ไม่เอา
ใช่ให้มันมีสเปซให้มี
ค่ะ
ระยะนะครับเพราะว่า
และอยู่บนหัวนอนได้ไหมคะไม่ได้เลย
หน้าต่างเนี่ยถ้าเกิดอยู่บนหัวนอนเนี่ยควรจะอยู่ข้างๆก็คือแบบข้างซ้ายข้างขวานะครับแต่ว่าไม่ควรจะมาอยู่บริเวณศีรษะบริเวณนี้นะครับเพราะหนึ่งเนี่ยบางบ้านเนี่ยที่ไม่ได้ใช้เครื่องปรับอากาศเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีเปิดหน้าต่างแล้วลมมันพัด
โอ้พัด
มันเป็นทั้งเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับมันทำให้แบบความชื้นในร่างกายมันเยอะแล้วก็ตื่นมาก็อาจจะฟึดฟัดเป็นหวัด
ค่ะ อาจจะไม่สบาย
ไม่สบายได้นะครับนอกจากในเรื่องของหน้าต่างแล้วนะครับทิศทางของเตียงนี่ก็สำคัญนะครับข้อควรระวังที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ซีเรียสที่สุดเลยก็คืออย่าหันปลายเท้าเนี่ยออกไปที่ประตูทางเข้าเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนนอนอยู่เนี่ยเราก็จะแบบรู้สึก
อือหือ อ๋อ
หวาดระแวงไหม
อ๋อคือถ้าเกิดสมมติว่าอยู่อย่างนี้เราเปิดประตูเข้ามาเราได้ยินเสียงปุ๊บอ่ะ
อ่า
อ่ะกว่าคนจะเดินมาถึงอ๋อ
แต่ว่าเรื่องความรักเรื่องบนเตียงเรายังไม่จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงหน้านะครับยังมีมาต่ออีกด้วยนะครับ
ค่ะ
Lady Secret ช่วงหน้า ผ้าห่มสีใดที่คุณหมอช้างบอกว่า ห้ามใช้บนเตียงนอน รู้กันแน่ช่วงหน้านะคะ น้ำตาลมิตรผล ทุกเกล็ดคือคุณภาพ ช่วง Lady Good Luck
มาสำหรับในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยเรามาต่อกันนะครับว่าทำอย่างไรให้ความรักยืนยาวคุณหญิงก็ยืนยาวแล้วก็เริ่มจะเมื่อยก็เลยนั่ง
ค่ะ ใช่ถูกแหม่มันช่างสบายอะไรเช่นนี้การมีหมอนเยอะๆแบบนี้ดีไหมคะเนี่ยอืม
ดีนะฮะดีมากเลยนะครับทำให้เราไม่ค่อยมีที่นอน
<laughs>
จริงๆแล้วหมอนก็สำคัญ
ค่ะ
สีของพวกผ้าห่มนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
อ้าวเหรอคะ
คือบางทีเนี่ยบางคนไปเลือกผ้าห่มแบบเอาแบบอยากให้ดูสะอาดตามากๆเอาผ้าห่มสีขาว
อ๋อ หนูไงขาวทุกอย่าง
ก็ไม่ได้นะ
อ้าวตาย
ผ้าห่มสีขาวลองนึกถึงสิว่ามีใครบ้างที่นอนในผ้าห่มสีขาว
ก็อุ้ย
คือหนึ่งเนี่ยสีขาวเนี่ยมันเป็นสีของโรงพยาบาล เวลาเราเข้าไปในโรงพยาบาลเราจะเห็นสีขาวลงมา
ตึง ใช่ค่ะ
มันจะเป็นความรู้สึกแบบเหมือนคนเจ็บคนป่วยอ่ะแนะนำหน่อยครับว่า
อืม ค่ะ
หาแบบที่เป็นสีครีมๆถ้าเกิดเราชอบสีอ่อนนะสีอ่อนเนี่ยเป็นสีที่ดีนะครับแต่ว่าให้มันมีลวดลายนิดๆหน่อยๆนะครับหรือว่ามีสีครีมอย่าเอาขาวล้วน
อ๋อ อืม อย่าเอาขาวล้วน อ๋อแล้วจริงๆที่เหมาะเลยต้องเป็นสีอะไรคะ
นะครับ จริงๆสีที่เป็นโทนธาตุดินก็แนะนำนะฮะก็คือสีแบบ
ค่ะ
earth tone หน่อยนะ
ครีมน้ำตาล
สีน้ำตาลอะไรแบบนี้นะครับดูแล้วแบบเกิดความมั่นคงได้เป็นอย่างดีอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากในเรื่องของผิวสัมผัสบนเตียงแล้วเนี่ยเรื่องแสงนี่ก็สำคัญนะครับแสงไฟที่ส่องลงมาเนี่ยนะครับคือบางคนอาจจะอายุเยอะแล้วสายตาไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ อ่า อ๋อ ชอบให้มันสว่างสว่าง
เปิดแบบติดหลอดนีออนอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับสภาวะของการนอนเนี่ยในหลักของฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าเป็นพลังของความเป็นหยินหยินคือความสงบคือความมืด
อ๋อ อืม เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องแบบว่าให้เตรียมพร้อมกับการนอนใช้ไฟสีนวลนวล
ใช่ สีนวลๆหน่อยนะครับหรือว่า
อืม
บางทีตำแหน่งของแสงไฟเนี่ยก็สำคัญ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่าให้หลอดเนี่ยมันไป ตกลงตรงเตียงนะครับให้มันอยู่ข้างๆนะครับเราเรียกว่าเป็น
นี่ อ๋อ
indirect light นะครับก็คือไฟที่ไม่ได้ส่องมาทางตรงนะครับไฟจากพวกโคมไฟเนี่ยดีกว่า
ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นใครที่แบบจะไปจัดห้องนอนให้มันสว่างเหมือนออฟฟิศกะไว้ทำงานเนี่ย
ไม่ได้
ผิดวัตถุประสงค์นะ
ห้องนอนคือห้องนอนห้องทำงานก็ไปทำที่อื่น
หรือแม้กระทั่งนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้มันนอนหลับยากๆนะ
ค่ะ
ในหลักฮวงจุ้ยเขามี การเล่นของได้เหมือนกัน
โอ้ทำไงอ่ะ
หนึ่งเนี่ยฮวงจุ้ยเขาแนะนำว่าของที่เป็นพวกคริสตัลนะฮะ
อืม
เอาใส่โถไว้นะฮะวางข้างหัวเตียงใกล้ๆที่เรานอนนะครับพลังของคริสตัลเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเป็นพลังที่ทำให้เราเนี่ยหลับสบายได้มากขึ้น
ค่ะ อืม นี่อันนี้ก็ต้องลองดู
นะครับ ใช่หรือแม้กระทั่งพื้น
ค่ะ
ลายพื้นของห้องนอนนี่สำคัญสุดนะ
ฮะทำไมล่ะคะ
อ้าวเพราะว่าบางบ้านเนี่ยโอ้โหไปปูกระเบื้องยางลายวนไปวนมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาอะไรแบบนี้
จริงๆลายจะต้องเรียบ
ต้องเรียบนะครับเพราะว่าความรักความสามัคคีกลมเกลียวเนี่ยมันหมายถึงความเรียบง่ายของชีวิตนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับที่เรียกว่าคุณผู้ชมลองกลับไปสำรวจห้องนอนนะครับดูเสร็จแล้วคืนนี้เลย
อืม อืม ค่ะ เปลี่ยนเลยผ้าปูที่นอนของหญิงแน่นอน
เริ่มจากคืนนี้เลยปรากฏที่บ้านมีอยู่ผืนเดียว
ค่ะ ไม่ปู
นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ความรักเรายั่งยืนนั่นก็คือความเอาใจใส่
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้อยู่ของเราคนเดียวนะอย่าลืมว่ามีคนข้างๆอยู่ด้วย
เนาะต้อง เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะไม่อย่างนั้นฮวงจุ้ยไหนก็ช่วยคุณไม่ได้ค่ะ
ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเคล็ดลับดีๆนะครับที่เรานำมาฝากให้กับคุณผู้หญิงในวันนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นใจนะครับจาก
ค่ะ โอ้โห
นางแบบมืออาชีพเลยนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยห้องนอนเนี่ยทำให้หลังจากนี้ไปเนี่ยรักกันมั่นคงมากขึ้นแน่นอน
ถูกต้อง เนี่ยแหละความรักของหนูจะได้ยืนยาวบ้างหนูจะเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้เลยนะคะยังไงก็ติดตามรายการของเราได้ใหม่ค่ะเป็นประจำทุกวันจันทร์บ่าย
ครับ
2:05 น.ทางททบ 5 แห่งนี้นะคะกับ Lady Secret เคล็ดไม่ลับสำหรับผู้หญิงวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณบ้านสวยๆสถานที่ถ่ายทำรายการ Lady Secret เคล็ดไม่ลับสำหรับผู้หญิงด้วยนะคะกับสถานที่แห่งนี้ UE House Deluxe พุทธมณฑลสาย 2 ค่ะ
Lady Secret สัปดาห์หน้า มาร่วมไขเคล็ดลับกับกูรูจาก Phoenix Hair Studio ว่าเทรนด์ผมสาวๆ ปีนี้แบบไหนที่มาแรงแซงทางโค้ง และเทคนิคง่ายๆ ในการเลือกกระเป๋าสตางค์ให้เหมาะสมกับดวงวันเกิด ป้องกันเงินในกระเป๋าไม่ให้รั่วไหล และ Lady How to ฟิตหุ่นให้สวยเป๊ะ ด้วยอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆ อย่างเช่นหนังยาง ติดตามกันให้ได้นะคะ ทุกวันจันทร์บ่าย 2:05 น.แบบนี้ กับรายการ Lady Secret เคล็ดไม่ลับสำหรับผู้หญิง มาไขเคล็ดลับไปพร้อมกันนะคะ